สวัสดีทุกคนนะครับผมช่อง JAL นะครับ JAL Japan Adventure Life นะครับผจญชีวิตไปในแดนปลาดิบนะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็หาเวลาว่างเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับ ผมมากินร้านเนื้อย่างเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรนะครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับ ก็วันนี้อยู่กับท่านผบแล้วก็น้องโมเช่นเคยนะครับ น้องโมหลับนะครับหลับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ มากินเลี้ยงกัน เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดนะครับ ก็เลยหาโอกาสพิเศษนะครับ วันหยุดมากินวันเกิดนะครับ กินวันเกิดก็ผมจัดตัวนี้นะครับนี่เป็นร้านเนื้อย่างนะครับของญี่ปุ่นเขานะครับ เนื้อย่าง เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะคารุบินิคุมัตสึรินะครับ เป็นเทศกาลเหมือนเขาเป็นโปรโมชั่นจัดหนักนะครับ เกี่ยวกับเนื้อตรงส่วนคารุบินะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือส่วนตรงไหนนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ผมก็เลือก คอร์สตัวนี้นะครับ คอร์สตัวนี้มันมี 2,900 3,900 4,900 นะครับ ก็ประมาณ 3,000 4,000 5,000 เยนนะครับ ก็ ผมเลือกเป็นคอร์สตัวสีกลางนี้นะครับ มันจะมี เนื้อสามารถกิน 2 ตัวนี้ได้ ดูจากราคาแล้วเนี่ย ผมกินน่ะ เกินกิโลแน่นอนนะครับ คนเดียว มันยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้าดูจากราคาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นราคาสั่งแบบ จานเดียวนะครับ ถ้ากินจานเดียว 80 กรัม 1,280 เยนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร กินไม่อั้นนะครับทาเบโฮไดคอสนะครับ คอสกินไม่จำกัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีตอนเข้าไปในร้านนะ แล้วก็ส่วนตัว 5,000 เยนตัวนี้นะครับ ก็ มีอะไรเขาเรียกว่านั่น คุโรเกวากิวคุโรยเป็นวัวดำนะครับ เนื้อวัวดำราคาก็จะสูงขึ้นมาอีก ซึ่งเขาก็โฆษณานะว่าเป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงในประเทศทั้งนั้นนะครับผมนี่ชื่อร้านนะเวสนะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาว่าเวสโตนะครับเวสโตอุเอสโตนะครับอูเอสโตนะครับ ก็จะออกเสียงแปลกๆหน่อยยากินิคุ เป็นร้านเนื้อย่างคิคังเกนเทนะครับ มี ช่วงนี้นะครับถึงเดือนตุลาคมถึงวันที่ 15 นะครับ ก็ ใช้โอกาสนี้วันเกิดนะครับ ช่วงเดือนเกิดมากินจัดหนักนะครับ จัดหนัก วันนี้ผมจะกินให้หนักเลย จริงไม่ต้องกินบุฟเฟ่ก็ได้ร้านนี้ก็จะมีสั่งเป็นจานจานจานเดี่ยวอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจัดหนัก ก็เลยเลือกเป็นทาเบโฮไดคอสนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน รอร้านเขาเปิด นี่นะผมเข้ามาในร้านแล้วน้องโมดูน้องโมก่อน ดูน้องโมกันครับโอ้
タレと塩どっちがいいですか？
ชิโอเดส นี่ท่านผบถามว่าเลือกเอาเป็นน้ำซอสหรือว่าเกลือดีนะครับ ก็เอาใส่เกลือนะครับ ตัวเนื้อ นี่อยู่กับน้องโม น้องโมจัง สวัสดีค่ะ
これもサイコロも塩。
はい、塩です。全部塩。โมจัง โมจัง โมจัง มองกล้องเก่งจังเลยค่ะ มองกล้องเก่งจังเลย อู้อู้ อู้ นี่กระทะร้อนนะครับ ร้อนมาก ร้อน หยุดหยิบแล้วหยุดหยิบแล้วหยุดหยิบแล้ว กดไม่ติด กดไม่ไปนะครับ มองไม่เห็นนะครับ จอมองไม่ค่อยเห็น ดูตรงนี้ดีกว่า นี่เขามี อันนี้
見て、ちょっとこれを今注文します。
はい、その通りですผมไม่รู้อะให้เขาบอกกดแล้วสั่งไปเลย จัดไป ผมจะบอกทริคของร้านเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาผมกินเยอะๆเนี่ย ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า ตอนนี้ไม่มานะ เนื้อยังไม่มานะ แบบว่าพอกินเยอะเยอะเกินอ่ะ แล้วเหมือนกับร้านแบบพยายามไม่เอาออกมาเสิร์ฟนะ แบบช้าดึงช้าสั่งออเดอร์ไปทีนึงก็ประมาณสัก10 นาทีมาทีอะไรเงี้ย นี่คือทริคของร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูว่า ร้านจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้คือเวลานะครับ อันนี้เวลาเหลือ 87 นาที มีเวลากิน 90 นะครับ นี่ครับเนื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ยายตีดิส
はい。
เนื้อมาแล้วนะครับ ลอง อันนี้เนื้ออะไรนะ ที่เขาบอก ไซโคโรไซโคโรผมไม่รู้คือเนื้ออะไรนะ แต่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆ แล้วก็อันนี้คารูบินะครับ ผมมาเพื่อเนื้อส่วนนี้เลยนะ ลองดู อุ้ย จัดไปนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ว้าว ว้าว นี่ผมสั่งผักมีผักอย่างนี้นะครับกินกับมีน้ำจิ้มนี้กินกับเนื้อ เพิ่มรสชาตินะครับเพิ่มความอร่อยสำหรับใครที่แบบอยากได้รสชาติที่แปลกๆนะครับก็ใส่เอาเนื้อวัวใส่ผักนี่นะครับแล้วก็ ห่อกินนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อสองแบบนะครับเป็นคารูบิเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบที่อะไรอะ F1 เขาเรียกว่า F1 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อที่แบบคัดพิเศษนะครับสำหรับร้านสำหรับ คอร์ส ของผมที่เลือกตัวนี้นะครับนี่ ดูเนื้อ นี่ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างกันนิดหน่อยอันนี้เนื้อจะไขมันจะ ไม่ละเอียดเท่าตัวนี้นะครับ นอกจากเนื้อนะครับก็ยังมีเมนูอื่นนะครับสามารถสั่งไก่ทอดนะครับอันนี้กิมจิสั่งกิมจิมากินเล่นได้นะครับ เมื่อกี้คุยกับท่านผบ.นะบอกว่าเอ๊ะปกติมาที่ร้านเนื้อย่างเนี่ยเขาจะพนักงานจะไม่ค่อยมองหน้าลูกค้าเท่าไหร่นะแบบว่า แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็บอกท่านผบ.ว่าเอ๊ะทำไม วันนี้พนักงานมองหน้าจังเลยนะเหมือนกับพวกเรามาเพื่อสั่งแต่เนื้อกินแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับแล้วท่านผบ.ก็หัวเราะนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นคอร์สที่ผมจะสั่งอันนี้สั่งมาแล้วเมื่อกี้ใส่เข้ามาในรถเข็นตะกร้าแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้สั่งเนื้อที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเขาตัดมาให้ สั่งสองที่นะ แล้วก็เนื้อ สเตอร์ลอยนะครับ sirloin steak ลองสั่งมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ จัดไป แล้วก็ ไก่ทอด ไก่ทอดอยู่ไหน เมนูเขาเยอะนะ ต้นหอมมาย่างกินหน่อยนะครับ ไก่ทอดนะอยากกินไก่ทอดนี่ตัวนี้ สองที่เลย จัดไป เซอร์ลอยต้องตัดเองนะผมเอากรรไกรเขามีกรรไกรตัดให้ย่างก่อนแล้วค่อยตัดดีกว่า เดี๋ยวรอคิวนะครับรอคิวย่าง เริ่มกินช้าลงแล้วนะผม ก็คิดว่าราคาพอๆกับเมืองไทยนะผมว่า นี่ 2,000 4,000 เยนก็ประมาณเกือบๆ 2,000 บาทนะครับกินคอร์สเมืองไทยก็ราคาประมาณนี้นะ ผมว่าเมืองไทยอะแพง ปิดท้ายด้วยซีซ่าสลัดนะกินไปหน่อยนึงละ <coughs> ก็เดี๋ยวของหวานนะครับมี soft cream นะครับแล้วก็อันนี้นะครับของหวานสั่ง สำหรับคอร์สที่ผมกินเนี่ย สามารถเลือกได้นะคนละหนึ่งอย่างท่านผบ.ก็เอา โคฮีเยลลี่นะครับผมก็เป็นคาราเมลพุดดิ้งนะครับตัวนี้คนละอันตอนแรกสั่ง กาแฟเหมือนกันแต่เหมือนกันซ้ำกันก็เลยผมเลยเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะครับจริงๆผมอยากกิน ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอท่านผบ.ชิมเอา น้องโมก็อยากกินจุงเบอร์ ว่า อยากกินไหมครับอยากกินไหมครับ มีเมลอนนะครับเมลอนกับวานิลานะครับอันนี้ก็วานิลาของท่าน
私はメロンが良かった。
ให้โดโซ โดโซโดโซ น้องอยากกินเมลอน
うん、
一緒
他もあったですか、なんか。
メロンとバニラだけ
なんで言いに来なかった。
ん
なんで教えに来なかった。
กินวานิลาแทน นี่ครับมาดูครับผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นทาเบโฮไดนะครับ2คนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อที่ท่านผบ.สั่งตอนแรกนะครับ เนื้อคารุบิสั่งไป4จานนะครับ4ที่ ทีละ50กรัมนะครับอันนี้ก็เนื้อ ไซโคโรคารุบินะครับเนื้อสี่เหลี่ยมนะครับ4ที่ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมบันทึกไว้เฉยๆอีกหน้าหนึ่งนะครับอันนี้ก็สั่งไปโอ้โห กิมจิ2นะครับกิมจิ1 <coughs> คาราบิอีก3นะครับ F1 ลองซื้อสั่งมากินนะครับ2คาราบิ4 6นะครับโอ้โหเยอะมาก2 1 1 1 1 1อันนี้ครับเนกิ ชิโรเนกินะครับเนกิอันใหญ่ๆของญี่ปุ่นนะครับ1ที่สั่งมากินเล่นๆนะครับ แล้วก็ไก่ทอด2มีเยอะนะครับอันนี้1 1 1 2 3 3 3มาโอ้โหสั่งเป็นเซตเลย สั่งไปมาโอ้โหโฮฮีเซดี้สั่งไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ล่าสุดสุดท้ายนะครับผมกินไก่ทอด2ที่แล้วก็ปีกไก่ทอดอีก1ที่นะครับผม อัดแน่นเลยทีเดียวอิ่มมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโมจัง สวัสดีค่ะ มีกล้องแล้วเขินนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโมจัง กินไอติมกินไอติม อยากกินไอติมเหรอ อยากกินไอติมเหรอ เขินเขินเขินนี่ไงคะซอสครีมปะโอ้ ลองชิมไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมาม่าว่าเดี๋ยวมาม่าว่า วันนี้ไก่ทอดเซตสุดท้ายนะครับ โมจังมองใหญ่เลยว้าว ว้าว ไก่ทอดกับปีกไก่นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอ๊ตนะครับน้องโมคุณแม่น้องโมนะครับท่านผบ.ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับช่วงนี้คลิปออกมาน้อยนะครับผมพยายามจัดสรรเวลาหาเวลาทำคลิปเพิ่มให้ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับยังไงก็ อดทนรอไปก่อนนะครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์ของช่อง JAL นะครับ Japan Adventure Life นะครับผจญชีวิตในแดนปลาดิบวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม